หน่อไม้ครับหน่อไม้หน่อไม้เราปลูกไว้ ตรงไร่ของเราครับ นี่ครับผมหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับเนี่ยฮะก็จะเก็บไว้เนาะเอาไปทำเป็นพวก หน่อไม้ส้มบ้านเราหน่อไม้ดองเรื่อยๆเนาะพี่น้องทุกคนครับถ้าทิ้งไม่นานป้าก็เพิ่งก็สิขึ้นแบบเป็นอย่างนี้ละคือจะเป็นลำต้น เป็นต้นไผ่ละนะครับผมเพราะนี้เราก็เก็บมาไปทำอาหารเนาะพี่น้องครับช่วงนี้ก็สามารถเก็บผลผลิตได้เช่นกันนะครับผมเนี่ยฮะนี่ครับเป็นหน่อไม้ที่เราเก็บไว้นะครับผมวันนี้นะครับ นี่นะครับผม <laughs> พูดครับน้อยใหญ่ครับใหญ่ครับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆครับผม วันนี้เราเก็บแล้วครับผม <laughs> บุญเรียงก็มาเก็บผม นี่เป็นไผ่กิมซุ่งนะ ไผ่กิมซุ่งที่ปลูกไว้ ปลูกเรื่อยๆเนาะพี่น้องทุกคนครับถ้าทิ้งไม่นานป้าก็เพิ่งก็สิขึ้นแบบเป็นอย่างนี้ละคือจะเป็นลำต้น เป็นต้นไผ่ละนะครับผมเพราะนี้เราก็เก็บมาไปทำอาหารเนาะพี่น้องครับช่วงนี้กอไผ่นะครับก็จะมีหน่อน้อยๆหน่อเล็กๆขึ้นมานะครับผมกำลังออกมาขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ครับหน่อไม้จะหน่อเล็กๆขึ้นมาครับผม เราก็ไปเอามาเมื่อกี้นะครับจากกอไผ่นี่แหละครับ นี่โอ้ครับเป็นหน่อไม้ นะครับหน่อนะครับถ้าทิ้งไว้นานๆก็จะเริ่มเป็นโตเท่าอย่างนี้นะครับผมก็จะโตไป หน่อไม้ครับหน่อไม้หน่อไม้เราปลูกไว้ ตรงไร่ของเราก็สามารถเก็บผลผลิตได้เช่นกันนะครับผมเนี่ยฮะนี่ครับเป็นหน่อไม้ที่เราเก็บไว้นะครับผมวันนี้นะครับ นี่นะครับผม <laughs> พูดครับน้อยใหญ่ครับว่าเขาต้องการความชุ่มชื้นในดินนะครับแล้วก็พอมีความชื้นปั๊บหน่อกอไผ่ก็จะออกเป็นหน่อไม้ออกมา ให้เราได้กินอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับผมครับ นี่ครับผมหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับเนี่ยฮะก็จะเก็บไว้เนาะเอาไปทำเป็นพวก หน่อไม้ส้มบ้านเราหน่อไม้ดองเราตรงนี้นะครับที่ปลูกไว้นะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกผลผลิตแล้วนะครับหลังจากที่ฝนตกลงมาเรื่อยๆครับฝนตกมาเรื่อยๆครับ ไว้หลายปีแล้วครับประมาณ 6-7 ปีแล้วครับแล้วก็พอฝนตกมาปั๊บก็จะให้ผลผลิตนะครับเป็นหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับผม เหมือนที่บริเวณให้ดูเมื่อกี้นะจากไร่ของเรานี่แหละครับผมเพราะว่าเราก็เหมือนกับว่าอยากกินอะไรแล้วก็ปลูกไว้นะพอถึงเวลาที่ผลไม้ออกลูกออกผลพืชผักทุกอย่างออกผลผลิตมาตามฤดูกาลก็เป็นกอไผ่นะครับผมนะข้างล่างนะใบไผ่ก็จะร่วงออกมาเป็นปุ๋ยก็สามารถเก็บผลผลิตได้เช่นกันนะครับผมเนี่ยฮะนี่ครับเป็นหน่อไม้ที่เราเก็บไว้นะครับผมวันนี้นะครับ นี่นะครับผม <laughs> พูดครับน้อยใหญ่ครับใหญ่ครับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆครับผม วันนี้เราเก็บแล้วครับผม <laughs> บุญเรียงก็มาเก็บใหญ่ครับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆครับผม วันนี้เราเก็บแล้วครับผม <laughs> บุญเรียงก็มาเก็บไว้หลายปีแล้วครับประมาณ 6-7 ปีแล้วครับแล้วก็พอฝนตกมาปั๊บก็จะให้ผลผลิตนะครับเป็นหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับผมเหมือนที่บุญเรียงให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่ครับผมหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับเนี่ยฮะก็จะเก็บไว้เนาะเอาไปทำเป็นพวก หน่อไม้ส้มบ้านเราหน่อไม้ดอกไว้หลายปีแล้วครับ ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ แล้วก็พอฝนตกมาปั๊บก็จะให้ผลผลิตนะครับ เป็นหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับผม อย่างที่บริเวณให้ดูเมื่อกี้นะว่าเขาต้องการความชุ่มชื้นในดินนะครับ แล้วก็พอมีความชื้นปั๊บหน่อกอไผ่ก็จะออกเป็นหน่อไม้ออกมา ให้เราได้กินอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับผมก็สามารถเก็บผลผลิตได้เช่นกันนะครับผมเนี่ยฮะนี่ครับเป็นหน่อไม้ที่เราเก็บไว้นะครับผมวันนี้นะครับ นี่นะครับผม <laughs> พูดครับน้อยใหญ่ครับนะก็เป็นกอไผ่นะครับผมนะข้างล่างนะใบไผ่ก็จะร่วงออกมาเป็นปุ๋ย ไว้หลายปีแล้วครับ ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ แล้วก็พอฝนตกมาปั๊บก็จะให้ผลผลิตนะครับ เป็นหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับผม อย่างที่บริเวณให้ดูเมื่อกี้นะไงครับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆครับผม วันนี้เราเก็บแล้วครับผม <laughs> บุญเรียงก็มาเก็บเรื่อยๆเนาะพี่น้องทุกคนครับถ้าทิ้งไม่นานป้าก็เพิ่งกระสิขึ้นแบบเป็นอย่างนี้ละคือจะเป็นลำต้น เป็นต้นไผ่ละนะครับผมเพราะนี้เราก็เก็บมาไปทำอาหารเนาะพี่น้องครับช่วงนี้เราตรงนี้นะครับที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกผลผลิตแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาเรื่อยๆครับฝนตกมาเรื่อยๆครับ ขึ้นเลี้ยวแล้วเนาะขึ้นเลี้ยวขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ มันก็ไปซัดพูดนะครับตัดออกมา หน่อใหญ่ใหญ่ครับพูดน้อยไหมพี่น้องครับผม หน่อใหญ่นะครับโอ้ กอไผ่นะครับก็จะมีหน่อน้อยๆหน่อเล็กๆขึ้นมานะครับผมกำลังออกมาขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ครับหน่อไม้จะหน่อเล็กๆขึ้นมาครับพี่น้องครับแต่หน่อเล็กๆนี่ยังเก็บไม่ได้นะครับต้องให้โตขึ้นมานิดนึงด้านโน้นก็มีเหมือนกันนะครับก็มีใบไผ่คลุมไว้ตรงข้างล่างนี่แหละครับ เราเก็บหน่อไม้กันนะครับครับ นี่ครับผมหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับเนี่ยฮะก็จะเก็บไว้เนาะเอาไปทำเป็นพวก หน่อไม้ส้มบ้านเราหน่อไม้ดอก กอไผ่นะครับ ก็จะมีหน่อน้อยๆหน่อเล็กๆขึ้นมานะครับผมกำลังออกมาขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ครับหน่อไม้จะหน่อเล็กๆขึ้นมาครับก็เป็นช่วงที่ หน่อไม้กำลังออกคาราว่าให้ผลผลิตเนาะหลังจากที่ฝนตกมานะครับ พื้นที่ ตรงกอไผ่นี่เราก็จะเอาก้อนเห็ดเก่า จากไร่ของเรานี่แหละครับผมเพราะว่าเราก็เหมือนกับว่าอยากกินอะไรแล้วก็ปลูกไว้นะพอถึงเวลาที่ผลไม้ออกลูกออกผลพืชผักทุกอย่างออกผลผลิตมาตามฤดูกาลตรงนี้นะครับที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกผลผลิตแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาเรื่อยๆครับฝนตกมาเรื่อยๆครับ เรื่อยๆเนาะพี่น้องทุกคนครับถ้าทิ้งไม่นานป้าก็เพิ่งกระสิขึ้นแบบเป็นอย่างนี้ละคือจะเป็นลำต้น เป็นต้นไผ่ละนะครับผมเพราะนี้เราก็เก็บมาไปทำอาหารเนาะพี่น้องครับช่วงนี้มาใส่ครับก็ถือว่าเป็นปุ๋ยบำรุงดินแล้วก็ทำให้ หน่อไม้ที่ออกมานี่ก็มีลักษณะที่โตอย่างนี้นะครับผมนะหน่อใหญ่ครับพี่น้องครับผมโอ้ครับ หน่อใหม่หน่อใหญ่ๆครับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆครับผมวันนี้เราเก็บแล้วครับผม บุญเรียงก็มาเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็มีหลากหลายของขนาดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ไว้หลายปีแล้วครับ ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ แล้วก็พอฝนตกมาปั๊บก็จะให้ผลผลิตนะครับ เป็นหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับผม เหมือนที่บุเรียงให้ดูเมื่อกี้นะพี่น้องครับ แต่หน่อเล็กๆนี่ยังเก็บไม่ได้นะครับต้องให้โตขึ้นมานิดนึงด้านโน้นก็มีเหมือนกันนะครับก็มีใบไผ่คลุมไว้ตรงข้างล่างนี่แหละครับ เราเก็บหน่อไม้กันนะครับไงครับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆครับผม วันนี้เราเก็บแล้วครับผม <laughs> บุญเรียงก็มาเก็บมาใส่ครับ ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยบำรุงดินแล้วก็ทำให้ หน่อไม้ที่ออกมานี่ก็มีลักษณะที่โตอย่างนี้นะครับผมนะหน่อใหญ่ครับพี่น้องครับผมโอ้ผมครับ หน่อไม้หน่อใหญ่นะครับ เก็บไว้เป็นการ ถนอมอาหารนะถนอมอาหารแบบเก็บไว้กินนานๆประมาณนี้นะครับ ผมนะครับหน่อไม้ครับผมนะครับ อันนี้ก็หน่อนี่ก็ <laughs> ขึ้นแบบว่าเพิ่นเก็บไว้นะครับผม อันนี้ก็มีหลากหลายของขนาดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้มาใส่ครับ ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยบำรุงดินแล้วก็ทำให้ หน่อไม้ที่ออกมานี่ก็มีลักษณะที่โตอย่างนี้นะครับผมนะหน่อใหญ่ครับพี่น้องครับผมโอ้ผมครับ หน่อไม้หน่อกอไผ่นะครับ ก็จะมีหน่อน้อยๆหน่อเล็กๆขึ้นมานะครับ ผมกำลังออกมาขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ครับหน่อไม้จะหน่อเล็กๆขึ้นมาครับ เก็บไว้นะครับผม อันนี้ก็มีหลากหลายของขนาดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ง่ายครับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆครับผม วันนี้เราเก็บแล้วครับผม <laughs> บุญเรียงก็มาเก็บกอไผ่นะครับ ก็จะมีหน่อน้อยๆหน่อเล็กๆขึ้นมานะครับ ผมกำลังออกมาขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ครับหน่อไม้จะหน่อเล็กๆขึ้นมาครับ หน่อไม้ครับหน่อไม้หน่อไม้เราปลูกไว้ ตรงไร่ของเราสะออนครับรู้สึกสะออนเนาะเขาเรียกว่ามีความสมบูรณ์เนี่ยความสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิดว่าไผ่กิมซุงเนี่ยถ้าเกิดว่าให้น้ำตลอดทั้งปีเนี่ยเพิ่นก็จะให้ผลผลิตทั้งปีเลยนะครับผมนะก็เป็นกอไผ่นะครับผมนะข้างล่างนะใบไผ่ก็จะร่วงออกมาเป็นปุ๋ย ก็สามารถเก็บผลผลิตได้เช่นกันนะครับ ผมเนี่ยฮะนี่ครับเป็นหน่อไม้ที่เราเก็บไว้นะครับผมวันนี้นะครับ นี่นะครับผม <laughs> พูดครับน้อยใหญ่ครับ ก็สามารถเก็บผลผลิตได้เช่นกันนะครับ ผมเนี่ยฮะนี่ครับเป็นหน่อไม้ที่เราเก็บไว้นะครับผมวันนี้นะครับ นี่นะครับผม <laughs> พูดครับน้อยใหญ่ครับ ผม นี่เป็นไผ่กิมซุงนะ ไผ่กิมซุงที่ปลูกไว้ ปลูกใหญ่ครับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆครับผม วันนี้เราเก็บแล้วครับผม <laughs> บุญเรียงก็มาเก็บเรื่อยๆเนาะพี่น้องทุกคนครับถ้าทิ้งไม่นานป้าก็เพิ่งก็สิขึ้นแบบเป็นอย่างนี้ละคือจะเป็นลำต้น เป็นต้นไผ่ละนะครับผมตอนนี้เราก็เก็บมาไปทำอาหารเนาะพี่น้องครับช่วงนี้ไว้หลายปีแล้วครับ ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ แล้วก็พอฝนตกมาปั๊บก็จะให้ผลผลิตนะครับ เป็นหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับผม อย่างที่บุเรียงให้ดูเมื่อกี้นะไว้หลายปีแล้วครับ ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ แล้วก็พอฝนตกมาปั๊บก็จะให้ผลผลิตนะครับ เป็นหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับผมอย่างที่บุเรียงให้ดูเมื่อกี้นะเก็บไว้นะครับผม อันนี้ก็มีหลากหลายของขนาดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ขึ้นเลี้ยวแล้วเนาะขึ้นเลี้ยวขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ อันนี้ก็ไปตัดพูดนะครับตัดออกมา หน่อใหญ่ใหญ่ครับพูดน้อยไหมพี่น้องครับผม หน่อใหญ่นะครับ นะครับ เก็บไว้เป็นการ ถนอมอาหารนะถนอมอาหารแบบเก็บไว้กินนานๆประมาณนี้นะครับ ผมนะครับหน่อไม้ครับผมนะครับ อันนี้ก็นอนี่ก็ <laughs> ขึ้นแบบว่าเพิ่นกอไผ่นะครับ ก็จะมีนอน้อยๆหน่อเล็กๆขึ้นมานะครับ ผมกำลังออกมาขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ครับหน่อไม้กับหน่อเล็กๆขึ้นมาครับมาใส่ครับ ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยบำรุงดินแล้วก็ทำให้ หน่อไม้ที่ออกมานี่ก็มีลักษณะที่โตอย่างนี้นะครับ ผมนะหน่อใหญ่ครับพี่น้องครับผมโอ้ครับ หน่อใหม่หน่อใหญ่สะออนครับรู้สึกสะออนเนาะเขาเรียกว่ามีความสมบูรณ์เนี่ยความสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิดว่าไผ่กิมซุงเนี่ยถ้าเกิดว่าให้น้ำตลอดทั้งปีเนี่ยเพิ่นก็จะให้ผลผลิตทั้งปีเลยนะครับผม นี่เป็นไผ่กิมซุงนะ ไผ่กิมซุงที่ปลูกไว้ ปลูกก็เป็นช่วงที่ หน่อไม้กำลังออกเขาเรียกว่าให้ผลผลิตเนาะหลังจากที่ฝนตกมานะครับ